สวัสดีค่ะ สวัสดีเจอกันอีกเช่นเดิมค่ะ ล่าเริงเหมือนเก่า ยังไม่ตาย <laughs> ยังหายใจสบายนะคะ ยังสบายสบายเหมือนเดิมนะคะ คือเหมือนย่าหนิงพูดนั่นแหละ ก็มีเสียแล้วก็มีได้ มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาคำนวณกันต่อนะคะ คำนวณหวย คำนวณท้ายเลขหลักหน่วยเราต่อ หลักหน่วยของเราก็จะคำนวณต่อก็คือเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม
บวก 7เหมือนเดิม
นะคะ บวก7เหมือนเดิมนะคะ ท้ายงวดนี้นะคะ เราจะได้ท้าย3ท้าย0ท้าย7ท้าย4ท้าย1แล้วก็ท้าย8นะคะ ท้ายงวดนี้นะคะ
นะพี่น้อง
เหมือนเดิมนะคะ บางคนจะ อย่าสับสนนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ นี่คืองวดวันที่ต่อไปวันที่
นิ่มนิ่ม
stop stop เลย
เอา
เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เราจะมาคำนวณเหมือนเดิม ได้กับว่าให้หามลุกกับว่าให้ลาบนะ อยู่กับช่องย่าหนิงนะคะ คือว่าถ้าได้ก็ได้ไม่มากเหมือนย่าหนิงว่านั่นแหละ พอได้กินพอได้เล่นสนุกค่ะ ถ้าเสียก็เสียไม่มาก เพราะว่าเราก็ซื้อแบบมี 1ซื้อแบบมีสติ 2มีสตังค์ถ้าซื้อกับย่าหนิงนะคะ ค่ะ ก็มีอยู่ นี่เลยค่ะ เราต้อง ก่อนที่ซื้อเราก็ต้องมีสติ แล้วก็ต่อมาก็มีสตังค์ต่อมาก็คือไม่ได้ลำบากเกินไปนะคะ
ไม่เดือดร้อนตัวเองเนาะ
ที่ ไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ซื้อไม่มากแต่อยู่ได้นานๆ ซื้อน้อยๆแต่อยู่กับย่าหนิงนานๆนะคะ ค่ะ ก็นี่แหละคือช่องย่าหนิงสไตล์ของย่าหนิงนะคะ
เอาย่าหนิง FC หลายท่านบอกว่าย่าหนิงลืมเลขคำนวณตัวเองหรือเปล่า
เออ
ย่าหนิงทิ้งเลขคำนวณตัวเองหรือเปล่าทำไมไม่ซื้อหลายตัวแบบนี้
ก็ อ๋อ ไม่ใช่ทางคำนวณก็ให้คำนวณไป แต่ย่าหนิงไม่ได้ลืมเลขคำนวณตัวเอง เลขคำนวณตัวเองก็เหมือนเดิมอยู่ แต่ว่าพอดีมาเลขที่ได้มากับ อาจารย์มาแล้วก็เลยมา คำนวณอีกรอบสอง
อืม
นะคะ เป็นคำนวณอีกรอบสองเป็นโค้งสุดท้ายคำนวณอีกรอบสองก็เลยเพี้ยนผิดไปหนึ่งแต้ม ปกติ 4 2 5 2 6 2 นะคะ
เออ
ปกตินะคะ เพราะว่ามันก็จะไปสูตรนี้อยู่แล้ว แต่ว่ามันก็หลุดไปหนึ่งแต้ม เพราะยังไงคือ ดวงเราก็คงจะบ่ทันได้ถึงเท่าไหร่นะคะ
อืม
คือเราก็เหมือนว่านั่นแหละค่ะ ไปตามดวง แต่ว่าดวงช่วงนี้ก็กำลังเริ่มดี ดีขึ้นระดับระดับระดับเป็นขั้นขั้นเป็นตอนตอนตอนนี้ก็เหมือนตอนรอบก่อน3ตัวตรงๆ2งวดเป๊ะไปแล้วมันก็ต้องมีพักสักหน่อยแหละพักก่อนบ่พักบ่ได้เด้เขาสิบ่มีแนวจ่าย <laughs> เหมือนที่ว่านั่นแหละค่ะซื้อน้อยๆแต่ให้อยู่ด้วยกันนานๆนะคะมันก็จะได้ถ้าโชคมานะคะ ถ้าโชคมาถึงจะซื้อน้อยแต่ก็ได้เยอะคือมันเข้า3ตัว
อืม
ค่ะคือว่านี่แหละเขาถึงว่านอนอยู่ก็ได้ย่ามสิได้นั่งอยู่ก็ได้ย่ามสิได้เห็นย่ามบ่ได้นะเนาะแลนลนดิ้นรนไปขนาดไหนก็ไม่ได้นะคะมันเป็นอย่างนี้แหละค่ะดวงของคนถ้าคนถึงคราวจะได้นอนหลับอยู่ก็มีคนปลุกเอาเงินมาให้เด้ ถ้า คนถึงคราวจากบ่ได้ดิ้นรนขนาดไหนไป ขนาดไหนก็ไม่ได้นะคะ
ดวงคนจะไม่ได้ไปเมืองนอกเมืองนาก็ไม่ได้เนาะไปทำงานเนาะดวงคนจะได้แหละอยู่บ้านก็ได้นะพี่น้อง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่มันก็เป็นอย่างนั้น มันก็เป็นอย่างนั้นถึงว่านะคะ ซื้อกับช่องย่าหนิงอย่าลืมนะคะค่ะอย่าลืมมีสติแล้วก็จะมีสตังค์นะคะ <laughs> สตินี่ก็คือซื้อ
<laughs>
ได้ซื้อไม่เกินตัวเองที่จะลำบาก
อืม
นะคะแล้วก็สตังค์จะมาเองเพราะว่าถูกบ่อยครั้งไม่ทุกงวดก็บ่อยงวด นะคะบางงวดสองงวดมาถูกก็จดไว้มันก็ยังมีกำไรอยู่นะพรุ่งนี้เราจะมีงวด หวยลาวแก้มืออีก
หวยลาว
หวยลาวแก้มือคือพรุ่งนี้นะคะ
วันจันทร์เนาะ
วันจันทร์พรุ่งนี้นะคะอาจเราจะ นี่นะคะการคำนวณเนี่ยนี่ก็ไม่ได้ลืม
ไม่ได้ลืมเลขคำนวณเนาะ
หลักเพราะว่าให้ไปแล้วให้ไปแล้วให้ไปแล้ว FC ก็คงจะไปคำนวณเพราะว่าย่าหนิงให้ไปแล้วก็ให้ FC เข้าไปคำนวณอีกทีหนึ่งคือว่าเราคำนวณให้แล้วนี่หลักหน่วยของเราแล้ว FC ก็จะบางคนก็จะฝันหรือว่าบางคนก็จะมีเลขของตัวเองอยู่ก็หลักสิบมาใส่แต่รอบนี้นะคะย่าหนิงจะไปเอาหลักสิบมาเร็วนะคะ จะไปเอาหลักสิบมาเร็ว ก็ประมาณ วันพรุ่งนี้วันจันทร์เนาะ
วันจันทร์
ก็คงอังคารพุธนะคะจะไปเอาหลักสิบมาปล่อย
ย่าหนิงจะไปเอาหลักสิบมาเร็วเนาะ
จะไปเอาหลักสิบ
จะไปเอาหลักสิบแล้วก็มาบวกกับความฝันตัวเองนะพี่น้อง
มาเร็ว ใช่ จะมาบวกกับความฝันจะมาเอามาให้มันฝัน
แล้วก็
ให้มาพอความฝันแต่นี่ก็พลาดไปคือ52เสียดายจัง
เอาแบบนี้เนาะย่าหนิงเนาะเราก็เอาทั้ง ถ้าสมมุติว่าเราทำคลิปเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นเลขคำนวณคลิปหน้าก็จะเป็นเลขอาจารย์จากตรงนั้น
ใช่คลิป
คลิปนั้นก็เป็นอาจารย์จากตรงนี้เนาะ
จะเป็นอย่างนั้นบางทีก็ คลิปนี้จะเป็นเลขคำนวณออกไปคลิปที่สองก็จะเป็นเลขของหลวงปู่คลิปที่สามก็จะเป็นเลขของน้ำมนต์
อืม อืม อืมเลขความฝันอะไรประมาณนี้เนาะ
ประมาณนั้น จะ ใช่ก็จะทำประมาณนี้นะคะ
ก็หลายคนบอกว่าอย่ากลัวย่าหนิงลืมเลขคำนวณนะก็เลยอ้าวเราก็เปลี่ยนแผนใหม่ก็ได้เนาะย่าหนิงเนาะ
ค่ะ อ๋อ ใช่เอาแต่ละวันก็เอาแบบไม่เหมือนกันเอาลืมอีหลีนั่นแล้วตั้งแต่
อืม <laughs>
อันเลขมวยเลขค่ายเขาก็ยังจับผิด <laughs> ก็บอกอยู่เด้ตัวนี้แหละมันจะออกตัวนี้เพราะว่าจับผิดบังเอิญนะคะบังเอิญจับมาผิดท้ายออกจริงๆนะคะ
มันอาจจะออกตรงนี้ก็ได้เออ อ่ะเขียนวันที่ด้วยย่าข้างล่างเขียนวันที่ให้ด้วยว่าวันนี้วันหวยคำนวณวันที่เท่าไหร่
เออ เออ ไว้คำนวณวันที่ต่อไปมันก็เป็นวันที่ 1 เมษาย
1 เมษา
นอ๋อ1เม ยอ 6
67
7นะคะ
อ่ะ ก็จะเป็นหวยคำนวณวันที่1เมษานะพี่น้องนะ
1เมษา 67 นี่ก็คือท้ายเราปล่อยท้ายเหมือนเดิม
นี่ดูอีกครั้งนะคะ
เราก็จะปล่อยท้ายเหมือนเดิมแล้วก็ไปเอาหลักสิบมาเหมือนเดิมนะคะหลักสิบเรางวดนี้เราก็ต้องเอามา
อืม
ก็คงจะต้องเอามาเร็วกว่าเดิมนะคะค่ะต่อไป
ที่หยิบผิดเล่มวันนั้นหลายคนหลายท่านอาจจะได้ดูเนาะก็หลายคนหลายท่านก็จะบอกไม่ใช่มันออกตัวนี้บอ
ใช่ ก็ย่าหนิงก็ว่าอยู่ว่าแม่นมันจะออกตัวนี้บอเพราะว่าย่าหนิงบังเอิญจับผิดแล้วมาให้
<laughs>
FC ดู แบบที่ว่า เฉยไปเลยเหมือนจริง
อืม
เหมือนเป็นของจริง
มันก็คือเนาะยายหนิงเนาะ
จนใช่จนกว่า FC ทักเข้ามา
อืม
FC ทักมา แล้วก็เลย มาเป็น ก็เลย
แล้วก็ไม่ได้ลืมเนาะ
มาดู มาดูก็เลย ขออภัย FC แต่ว่ามันจะถูกตัวนั้นจริงๆย่าหนิงว่านะคะโอเคนะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมนะคะอยู่กับช่องย่าหนิงอยู่นานๆนะคะค่ะซื้อนิดๆอยู่นานๆนะคะ
อืม รักน้อยๆรักนานๆพี่น้อง
ค่ะ ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะ มีสติและมีสตังค์โอเคีค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
น่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ